ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับการใช้ skill ระหว่างออสการ์กับทัตสึยะนะครับผมก็ตอนนี้ช่องอมวหรือว่าอาร์มกเวลนะครับผมก็ได้ทำการลงคลิปเกี่ยวกับเรื่อง skill ของทัตสึยะและออสการ์แล้วนะครับผมก็บอกได้เลยนะครับผมว่าคลิปนี้เนื้อเต็มๆไม่มีน้ำเหมือนใน TikTok นะครับผมคือในคลิปนี้ผมจะบอกทั้งข้อดีทั้งข้อเสียของออสการ์และทัตสึยะนะครับผมสำหรับน้องๆที่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้เฮ้ยพี่ออสการ์ก็ดีทัตสึยะก็ดีเหมือนกัน คือรักพี่แต่ว่ายังเสียดายน้องอยู่นะครับผมก็ไปดูคลิปผมเถอะเออมันสาระเต็มๆเนื้อๆเลยนะผมแล้วยิ่งใครเข้าไปกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็บอกได้เลยนะว่าจะทำให้ได้สาระความรู้เพิ่มมากขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมแต่ไปกดไลค์กดติดตามให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมแน่นอนว่าผมจะเลือกตัวที่ดีที่สุดให้กับคนดูอยู่แล้วนะครับผมคือผมจะไม่มานั่งบอกว่าเออตัวละครทั้งคู่แม่งดีคนละอย่างกันแต่ผมจะบอกว่าตัวไหนเนี่ยมีประโยชน์มากกว่ากันเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเข้าไปดูก็ไปดูกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมช่องอมวหรือว่าอาร์โมเวลไม่ใช่อาร์เมเวลนะครับผมไปดูได้เลยในแอปแดง